สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาเจอกันอีกเช่นเคยทางช่องพระบ้านบายหนูสุนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องกันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดของราคาถูกราคาไปต่อกันได้นะคะ ส่วนพี่ๆท่านไหนที่จะสนใจจะชมพระเพิ่มเติมนะคะ แอดไลน์เข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยที่แอดสามศูนย์สี่ บี ไอ บี อี ดับเบิลยู นะคะ มีตัวแอดนำหน้า สามศูนย์สี่ บี ไอ บี อี ดับเบิลยู นะคะ ไม่ใช่เว็บการพนันค่ะ หรือสายด่วนปิดด่วน ศูนย์แปดสาม สี่สามเจ็ด สี่เจ็ดห้าสาม เบอร์โทร ศูนย์แปดสาม สี่สามเจ็ด สี่เจ็ดห้าสาม นะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลยนะคะ จัดส่งฟรีทุกรายการค่ะพี่ๆค่ะ วันนี้นะคะมาใน อี พี ที่สองร้อยสี่สิบเก้า แล้วนะคะ อี พี ที่สองสี่เก้า ราคาเริ่มต้นนะ ราคาเดียวเลยนะคะ ราคาเดียวองค์ละ สามร้อย บาท สี่องค์ หนึ่งพัน ค่ะ องค์ละ สามร้อย บาท สี่องค์ หนึ่งพัน นะคะ เดี๋ยวเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ เริ่มจากรายการที่หนึ่งนะคะ รายการที่หนึ่งนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อวัดไร่ขิงค่ะ นี่นะคะ เหรียญหลวงพ่อวัดไร่ขิงนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวเหรียญสวยๆแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ กระไหล่ทองเดิมๆเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ ตัวเหรียญ เหรียญหลวงพ่อวัดไร่ขิงนะคะ สวยๆใบหน้าท่านชัดเจน ดูดีแบบนี้เลย กระไหล่ทองเก่าๆเดิมๆแบบนี้นะคะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เขียนปีสองสี่หกเจ็ดค่ะ ตัวเหรียญนะคะ เป็นปีสองสี่หกเจ็ดมาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติก กันน้ำได้นะคะ องค์นี้ เนี่ยนะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ สามร้อยบาทเท่านั้นค่ะ สามร้อยบาท จัดส่งฟรีนะคะ พี่ๆค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สอง รายการที่สองนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยค่ะ เนี่ยนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวย เนื้อโลหะสีเงินเก่าๆเลยค่ะ องค์นี้ ใบหน้าสภาพสวยดูดีแบบนี้นะคะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้ค่ะ ด้านหลังไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้างนะคะ ตัวเหรียญนะมาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ค่ะ รายการที่สองเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ เลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ สามร้อยบาทนะคะ สามร้อยบาท รายการที่สองนะคะ สามร้อยบาท เป็นเหรียญเนื้อโลหะสีเงินนะคะ รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่สาม รายการที่สามนี้นะคะ เป็นเหรียญพระพุทธชินราชค่ะ เนี่ยนะคะ เหรียญพระพุทธชินราชนะคะ มัดเชือกมาแบบนี้เลย เก่าๆเดิมๆเลย ตัวเหรียญเป็นปีสองสี่หกศูนย์ค่ะ เนี่ยนะคะ ใบหน้าสวยละเอียดดูดีแบบนี้เลย รายละเอียดดูดีนะคะ ชัดเจนแบบนี้ ตัวเหรียญเป็นปีสองสี่หกศูนย์ค่ะ ด้านหลังเป็นนาคปกนะคะ สีสวยแบบนี้เลยค่ะ สวยสภาพดีนะคะ ขอบข้างค่ะ ขอบข้างเป็นขอบกระบอกดูดีเลยนะคะ องค์นี้ สวยดูดีเลยเป็นขอบกระบอกค่ะ นี่นะคะ รายการที่สามนะคะ สามร้อยบาทค่ะ สามร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่สี่ รายการที่สี่นี้นะคะ เป็นพระเนื้อชินปิดทองเก่าๆไม่ทราบที่ค่ะพี่ๆค่ะ เป็นพระเนื้อชินปิดทองเก่าๆไม่ทราบที่นะคะ สวยเก่าตามสภาพเลยนะคะ สวยเก่าตามสภาพแบบนี้เลย เนี่ยค่ะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลัง เนี่ยนะคะ สวยสภาพดีแบบนี้นะคะ รายการที่สี่ค่ะ สามร้อยบาท เนี่ยนะคะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ พี่ๆคะ รายการที่ห้าค่ะ เป็นพระสมเด็จนะคะ พิมพ์ปกโพ เนื้อหนึบๆแห้งๆนะคะ เนื้อพระแห้งๆหนึบๆแบบนี้ มวลสารเห็นชัดเจนเลยค่ะ เนี่ยนะคะ สวยเก่าสภาพดีนะคะ พี่ๆคะ นี่นะ สวยเก่าสภาพดีเลย รายการที่ห้านะคะ สามร้อยบาทค่ะ พระสมเด็จพิมพ์ปกโพไม่ทราบที่นะคะ สามร้อยบาทค่ะ องค์นี้ รายการที่ห้า รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่หกนะคะ รายการที่หกก็เป็นพระสมเด็จเหมือนกันเลยนะคะ พระสมเด็จนะคะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ หนึบๆนะคะ มวลสารเม็ดแร่ชัดเจนดูดีแบบนี้เลยนะคะ นี่นะ สภาพเคยผ่านการใช้งานมาค่ะ นี่นะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง เก่าๆสวยๆนะคะ รายการที่หกนะคะ พระสมเด็จไม่ทราบที่ไม่ทราบพิมพ์ รายการที่หก สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่เจ็ดค่ะ รายการที่เจ็ด เป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยค่ะ ปีหกห้า เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงพ่อฉุยเป็นเหรียญห่วงเชื่อมปีหกห้าค่ะ ใบหน้าท่านสภาพผ่านการใช้งานมาเลยนะคะ ตัวเหรียญสภาพผ่านการใช้งานมานะคะ สวยๆแบบนี้เลย สวยคลาสสิกนะคะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้ค่ะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ ขอบข้างเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะคะ พี่ๆค่ะ เป็นเหรียญห่วงเชื่อม เนี่ยนะคะ ขอบข้างสวยนะคะ พี่ๆค่ะ รายการที่เจ็ดนะคะ พี่ๆ เหรียญหลวงพ่อฉุยปีหกห้าค่ะ สามร้อยบาท รายการที่เจ็ดนะคะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่แปดค่ะ รายการที่แปดเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อกัน ปีสองสี่หกเก้านะคะ องค์นี้เป็นเหรียญหล่อนะคะ เหรียญหล่อเลย เหรียญหล่อหลวงพ่อกัน สภาพใช้งานมาค่ะพี่ๆค่ะ ตัวเหรียญนะคะ สภาพใช้งานมา เก่าๆแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ ขอบข้างเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นเหรียญหล่อโบราณสภาพใช้งานมาเลยนะคะ เป็นเนื้อโลหะสีเงินเก่าๆดำๆเลยค่ะ เนื้อโลหะสีเงินเก่าๆดำๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ รายการที่แปดนะคะ เหรียญหลวงพ่อกัน เป็นเหรียญหล่อโบราณค่ะ สามร้อยบาทค่ะพี่ๆค่ะ สามร้อยบาท รายการที่แปด รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่เก้าค่ะพี่ๆค่ะ รายการที่เก้านี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยม เนื้อโลหะสีเงินลงยาสี สีสวยเก่าๆด้านหน้าแบบนี้นะคะ เป็นเหรียญลงยาสีสีสวยเลย เหรียญหลวงปู่เอี่ยม ปีพศสองสี่หกเจ็ดค่ะ นี่นะคะ ตัวเหรียญเป็นปีพศสองสี่หกเจ็ดแบบนี้เลย มียันสวยๆ เส้นเป็นเส้นขนมจีนเลยนะคะ ตัว ตัวหนังสือนะ ขอบข้างเป็นแบบนี้ค่ะ ขอบข้างเป็นแบบนี้ เนี่ยนะคะ สวยสภาพดีเลย เป็นเนื้อโลหะสีเงินลงยาสีนะคะ รายการที่เก้าค่ะ รายการที่เก้า สามร้อยบาทนะคะ สามร้อยบาท รายการต่อไปค่ะพี่ๆค่ะเป็นรายการที่สิบนะคะ รายการที่สิบนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดค่ะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวด ใบหน้ารายละเอียดชัดเจน เส้นหน้าผากเส้นตานะคะ สวยๆหัวหัวไหล่กลมๆแขนล่ำๆเลยนะคะ ด้านหลังค่ะเป็นหลวงปู่ทิมแบบนี้เลยนะคะ ตัวเหรียญเป็นเนื้อโลหะสีเงินค่ะพี่ๆ นี่นะคะ ตัวเหรียญเป็นเนื้อโลหะสีเงินแบบนี้เลย นะคะ สวย เก่าแบบนี้เลยเป็นเนื้อโลหะสีเงินนะคะ ตามสภาพเลยนะคะ สวยเก่าแบบนี้นะ รายการที่สิบค่ะ สามร้อยบาท เนี่ยนะคะ รายการที่สิบ สามร้อยบาท เหรียญหลวงปู่ทวดด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้างนะคะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบเอ็ดค่ะ รายการหนึ่งหนึ่ง เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเดิมค่ะ เก่าๆสภาพใช้มานะคะ องค์นี้ พระรูปหล่อหลวงพ่อเดิมเก่าๆสภาพใช้มานะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ตรงใต้ฐานนะคะ ใต้ฐานเป็นแบบนี้มีรอยจานนะคะ ตรงใต้ฐานนี่นะ ใต้ฐานพระรูปหล่อมีรอยจานแบบนี้เลยนะคะ สวยสภาพดีนะคะ ตัวองค์พระเคยผ่านการใช้งานมาค่ะ แบบนี้เลย นะคะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ รายการหนึ่งหนึ่ง สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบสองค่ะ รายการที่สิบสองนี้เป็นเหรียญหลวงปู่สวงนะคะ เหรียญหลวงปู่สวงใบหน้าท่านสวยชัดเจนนิ้วมือนิ้วเท้า ติดเห็นชัดเจนดูดีแบบนี้เลยนะคะ ตัวเหรียญ ด้านหลังเป็นยันเขียนรุ่นหนึ่งค่ะ เป็นเหรียญรุ่นที่หนึ่งนะคะ เทวดาเล่นดิน เป็นยันแบบนี้เลยตัวหนังสือนะคะ เป็นเส้นขนม เป็นเส้นขนมจีนเดินแบบนี้เลยนะคะ ขอบข้างสวยค่ะพี่ๆค่ะ ขอบข้างนี่นะคะ ขอบข้างสวยเลยนะคะ รายการที่สิบสองนะคะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบสามค่ะ รายการที่สิบสามนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมค่ะ กระไหล่ทองเดิมๆเลย นะคะ เหรียญหลวงพ่อเดิมปีสองสี่แปดสาม กระไหล่ทองเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมกับหลวงพ่อคล้ายนะคะ นั่งคู่กันแบบนี้ค่ะ ตัวเหรียญนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมกับหลวงพ่อคล้ายนะคะ ปีสองสี่แปดสาม กระไหล่ทองเก่าๆเดิมๆเลยค่ะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะคะ ขอบข้างสวยค่ะ นี่นะคะ ขอบข้างสวยแบบนี้เลย รายการที่สิบสามนะคะ สามร้อยบาท เหรียญหลวงพ่อเดิมกับหลวงพ่อคล้ายปีสองสี่แปดสามกระไหล่ทองเดิมๆเลยนะคะ เก่าๆแบบนี้ค่ะ สามร้อยบาทเท่านั้นนะคะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบสี่ค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมปีสองสี่เจ็ดศูนย์ ตัวเหรียญนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมปีสองสี่เจ็ดศูนย์ ใบหน้าสวยชัดเจนดูดีแบบนี้เลย สภาพเหรียญเคยผ่านการใช้งานมานะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นตัวหนังสือเป็นพศสองสี่เจ็ดศูนย์นะคะ ด้านหลัง สวยๆเก่าๆสภาพดีขอบข้างเป็นแบบนี้นะคะ ขอบข้าง เนี่ยนะคะ เนี่ยค่ะ <coughs> เนี่ยนะคะ ขอบข้างเป็นแบบนี้เลย รายการที่สิบสี่นะคะ สามร้อยบาท เหรียญหลวงพ่อเดิมปีสองสี่เจ็ดศูนย์ สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สิบสี่ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบห้าค่ะ รายการที่สิบห้านี้นะคะ เป็นเหรียญไม่ทราบที่ปีสองสี่แปดสอง เป็นเหรียญห่วงเชื่อมค่ะ เนี่ยนะคะ รายการที่สิบห้า เป็นเหรียญปีสองสี่แปดสองนะคะ เหรียญห่วงเชื่อมใบหน้าสวยชัดเจนดูดีจมูกโด่งๆ เส้นคิ้วเส้นตานะคะ สวยๆเลย เป็นเหรียญห่วงเชื่อมค่ะพี่ๆค่ะ ด้านหลังนะคะ เขียนว่าพระครูสังวรโสพลนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อสายค่ะ เหรียญหลวงพ่อสาย ด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะคะ เหรียญหลวงพ่อสาย เป็นเหรียญห่วงเชื่อมค่ะ ขอบข้างสวยนะคะ ขอบข้างสวย เหรียญหลวงพ่อสายนี่ไม่ทราบนะคะ ไม่น้องส่วนตัวน้องไม่ทราบเลยว่าเป็นพระของจังหวัดอะไรนะคะนะ พี่ๆท่านไหนสนใจ ชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ หรือแอดไลน์เข้ามาได้เลยค่ะ นะคะ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม นะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลยนะคะ สอบถามเพิ่มเติมพูดคุยกันได้นะคะ พี่ๆค่ะ นะคะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่สิบห้าค่ะ เหรียญหลวงพ่อสาย สามร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่สิบหก เป็นเหรียญระฆังหลังค้อนเนื้อเมฆพัดค่ะ เนี่ยนะคะ เป็นเหรียญระฆังหลังค้อนเนื้อเมฆพัดค่ะ เก่าๆแบบนี้เลย เขียวๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังมีรอยจานด้วยนะคะ อ่ะเนี่ยนะ เห็นเลย ด้านหลังมีรอยจานแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลัง สวยเก่าๆเขียวๆแบบนี้เลยค่ะ เป็นเนื้อเมฆพัดนะคะ สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สิบหก สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบเจ็ดค่ะ รายการที่สิบเจ็ดนี้นะคะ เป็นพระคงเนื้อดินนะคะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยนะคะ พระคงเนื้อดินเก่าๆแห้งๆ มวลสารเห็นชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ สวยเก่าสภาพดีค่ะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลัง นี่นะ สวยเก่าสภาพดีเลยนะคะ เป็นพระคงเนื้อดินนะคะ เจ้าของเดิมเขาบอกว่าเป็นพระตระกูลลำพูนนะคะ เป็นพระตระกูลจังหวัดลำพูน สวยๆสภาพดีแบบนี้เลย ส่วนตัวน้องดูพระไม่เป็นนะคะ พี่ๆท่านไหนแนะนำได้ก็แนะนำได้เลยนะคะนะ น้องต้องขออภัยพี่ๆด้วยนะคะ ถ้าเกิดมีการส่งล่าช้านะคะ แต่จะพยายามไม่ให้ข้ามวันนะคะ พี่ๆขา ส่วนตัวน้องทำงานประจำด้วยนะคะ ต้องขออภัยล่วงหน้าเลยนะคะ พี่ๆขา รายการนี้นะคะ เป็นพระคงเนื้อดินเก่าๆแห้งๆ ดินสวยๆแห้งๆแบบนี้นะคะ รายการที่สิบเจ็ดค่ะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบแปด เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปีหนึ่งห้า เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ หลวงพ่อเงินปีหนึ่งห้า ใบหน้าสวยชัดเจนเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ องค์พระเก่าๆแบบนี้เลย เป็นหลวงพ่อเงินปีหนึ่งห้าค่ะพี่ๆค่ะ สวยเก่าสภาพดี มีเสียงกริ่งนะคะ มีเสียงกิ่ง รายการที่สิบแปดนะคะ หลวงพ่อเงินปีหนึ่งห้า มีเสียงกิ่ง สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สิบแปด นี่นะคะ รายการที่สิบแปด สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบเก้าค่ะ เป็นพระนาคปกเนื้อชินนะคะ รายการที่สิบเก้า นี่นะคะ เป็นพระนาคปกเนื้อชินค่ะ เก่าๆแบบนี้เลย มันๆนะคะ สภาพใช้งานมานะคะ องค์นี้ องค์พระนะคะ เป็นเนื้อชิน สภาพใช้งานมา สวยสภาพยังดีอยู่นะคะ คราบกุเก่าๆตามซอกทั่วทั้งองค์เลยค่ะ เนี่ยนะคะ ได้พระตรงตามรูปทุกองค์นะคะ พี่ๆขา เนี่ยนะคะ รายการที่สิบเก้าค่ะ พระนาคปกเนื้อชินนะคะ สามร้อยบาทเท่านั้น องค์นี้เป็นองค์ใหญ่นะคะ องค์ใหญ่ สามร้อยบาทค่ะ พี่ๆขา สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบค่ะ รายการที่ยี่สิบนี้นะคะ เป็นชินราชใบเสมาเนื้อชิน ปิดทองเก่าๆเลยค่ะ องค์นี้ เป็นชินราชเนื้อชินนะคะ ปิดทองเก่าๆแบบนี้เลย แห้งๆตามสภาพเลยนะคะ องค์นี้ เนี่ยค่ะ ให้เห็นชัดเจนเลย ใบหน้าสวยชัดเจนนะคะ แห้งๆแบบนี้ เป็นเนื้อชินด้านหลังเป็นรอยผ้ามุ้งค่ะ นี่นะคะ สวยเก่าแห้งๆแบบนี้ รายการที่ยี่สิบค่ะ สามร้อยบาท เนี่ยนะคะ สามร้อยบาท รายการที่ยี่สิบ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ รายการที่สองหนึ่งนะคะ รายการที่สองหนึ่งนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดพิมพ์ผ่าปากนะคะ ปิดทองด้านหน้าสวยๆมาแบบนี้เลยนะคะ เหรียญหลวงปู่ทวดพิมพ์ผ่าปากปิดทองด้านหน้าสวยๆมาแบบนี้ ตัวเหรียญเป็นเนื้อโลหะสีเงินลมดำนะคะ สวยๆสภาพดีแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ค่ะ เลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะคะ สามร้อยบาทเท่านั้นค่ะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่สองหนึ่ง สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบสองค่ะ รายการที่ยี่สิบสองนี้นะคะ รายการที่ยี่สิบสองนี้นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์ป่าปากนะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลย องค์พระนะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลย นี่นะคะ สวยเก่าแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมแบบนี้ค่ะ ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมนะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลย มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ค่ะ เนี่ยนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ สามร้อยบาท รายการที่ยี่สิบสองนะคะ รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ยี่สิบสาม รายการที่ยี่สิบสามนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อทองมาค่ะ นี่นะคะ รายการที่ยี่สิบสามเป็นเหรียญหลวงพ่อทองมานะคะ สวยๆใบหน้าชัดเจนดูดี เส้นหน้าผากเส้นคิ้วเส้นตานะคะ สวยๆชัดเจนเลย ด้านหลังค่ะเป็นแบบนี้ เป็นยันแบบนี้นะคะ ด้านหลังเป็นปีพศสองห้าหนึ่งแปดค่ะ ด้านหลังเป็นปีสองห้าหนึ่งแปดนะคะ สวยๆมาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ค่ะ นี่นะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้แบบนี้นะคะ รายการที่ยี่สิบสามค่ะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ ยี่สิบสี่ เป็นพระ เป็นพระหูยานเนื้อชินนะคะ ใบหน้าสีสวยชัดเจนดูดีแบบนี้เลยนะคะ พระหูยานเนื้อชินค่ะ ใบหน้าสีสวยชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลัง มาพร้อมเลี่ยมรัดขอบทองแดงค่ะพี่ๆค่ะ มาพร้อมเลี่ยมรัดขอบทองแดงเก่าคลาสสิกสีสวยแบบนี้เลย รายการที่ ยี่สิบสี่ นะคะ สามร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ ยี่สิบห้า ค่ะ รายการที่ ยี่สิบห้า นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยปี หกเก้า ค่ะ เหรียญหลวงพ่อฉุยนะคะ ปี หกเก้า ตัวเหรียญสีสวยเก่าๆแบบนี้นะคะ สภาพผ่านการใช้งานมา เนี่ยนะคะ ตัวเหรียญเก่าๆสวยๆแบบนี้ สภาพผ่านการใช้งานมา ด้านหลังเป็นยันต์สวยๆเลยค่ะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะคะ รายการที่ ยี่สิบห้า นะคะ เหรียญหลวงพ่อฉุยปี หกเก้า สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ ยี่สิบหก เป็นท้าวเวสสุวรรณนะคะ เนื้อโลหะ เป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักนะคะ ท้าวเวสสุวรรณค่ะ สวยๆแบบนี้เลย ใบหน้าสวยๆชัดเจนนะคะ ไม่ทราบหลวงพ่อนะคะ พี่ๆค่ะ ไม่ทราบหลวงพ่อเป็นท้าวเวสสุวรรณนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ค่ะ รายการที่ ยี่สิบหก นะคะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ เป็นเหรียญหล่อนะคะ เหรียญหล่อ องค์นี้ไม่ทราบที่นะคะ ไม่ทราบหลวงพ่อ เป็นเหรียญหล่อโบราณค่ะ ตัวเหรียญนะคะ เคยผ่านการใช้งานมาเก่าๆเขียวๆแบบนี้เลย แล้วเขานำไปเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะคะ นี่นะ รายการที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ เป็นเหรียญหล่อโบราณมาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ ยี่สิบแปด ค่ะ เป็นพระกิ่ง รายการที่ ยี่สิบแปด เป็นพระกิ่งเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ ใบหน้ายังสวยยังชัดเจนอยู่นะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง เนี่ยนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้เลย ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะ รายการที่ ยี่สิบแปด นะคะ พระกิ่งไม่ทราบที่มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะคะ สามร้อยบาทค่ะ สามร้อยบาท รายการที่ ยี่สิบแปด รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ ยี่สิบเก้า ค่ะ เป็นเหรียญรายการที่ ยี่สิบเก้า นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อจุ้นนะคะ หลวงพ่อจุ้นนะคะ สุกโมนะคะ ตัวเหรียญเป็นปีสองสี่ สองสี่สี่เก้านะคะ ตัวเหรียญเป็นปีสองสี่สี่เก้า ใบหน้าชัดเจนดูดีแบบนี้เลยค่ะ เหรียญหลวงพ่อจุ้นนะคะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้ค่ะ เป็นเหรียญจังหวัดเพชรบุรีมียันแบบนี้เลยนะคะ ตัวเหรียญมียันแบบนี้นะคะ เป็นเหรียญจังหวัดเพชรบุรีค่ะพี่ๆค่ะ สวยเก่าสภาพยังดีอยู่ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะคะ รายการที่ ยี่สิบเก้า สามร้อยบาทค่ะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ สามสิบ ค่ะ รายการที่ สามสิบ เป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยปี สองสี่หกเก้า นะคะ ตัวเหรียญใบหน้าสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะ รายการที่ สามสิบ ค่ะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ค่ะ สามร้อยบาทนะคะ สามร้อยบาท รายการที่ สามสิบ นะคะ สามร้อยบาท เนี่ยนะคะ จบแล้วนะคะสำหรับ อี พี นี้พี่ๆท่านไหนสนใจ แอดไลน์เข้ามาชมดูภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ หรือสายด่วนปิดด่วนค่ะได้ที่ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม นะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลยนะคะ อี พี นี้นะคะ ราคาองค์ละ สามร้อยบาท สี่องค์ หนึ่งพัน ค่ะ พี่ๆขาสนใจปิดด่วนกันเข้ามาได้เลยนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ น้องขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านเลยทั้งลูกค้าเก่าแล้วก็ลูกค้าใหม่ที่อุดหนุนกันเข้ามาทุกวันนะคะ ขอบคุณมากจริงๆเลยค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้า อี พี นี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ